อาจารย์ครับให้ธรรมะโยมหน่อยครับ
ขอเจริญพรโยมทุกท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พระลูกศิษย์อยู่องค์หนึ่ง ท่านก็ หมอดูดูดวงว่าจะต้องได้เนื้อคู่ตัวดำๆด่างๆดอกๆจมูกแดงๆ ซึ่งก็ฟังดูแล้วก็ขำจังเลยว่ามันคนหรือมันตัวอะไร แต่ปรากฏว่าพระองค์เนี้ยท่านก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุห่างกันกับท่านเนี่ยสิบปีซึ่งเด็กเนี่ยอายุสิบขวบท่านอายุยี่สิบ แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอีสุกอีใสเพิ่งหาย ตัวมันก็ดำๆด่างๆดอกๆจมูกแดงๆเป็นหวัดด้วย ขยี้จมูกแสดงแป๊ดเชียว ปรากฏว่า พอไปเห็นปั๊บเนี่ยพระนี่ก็ตกใจเพราะช่วงบิณฑบาตพอดีด้วยความตกใจที่เด็กกำลังจะตักบาตรท่านก็เปิดฝาบาตรมาด้วยความตกใจก็เอาฝาบาตรเนี่ย เคาะหน้าผากเด็กเข้าไปด้วยความด้วยความรู้สึกรังเกียจนะท่าน แล้วเด็กก็ร้องไห้แล้วท่านก็รีบกลับวัด แยกกันไปแล้วท่านก็หนีไปสุดโลกเลยนะหนีจากจังหวัดตราดไปอยู่จังหวัดเชียงรายนู่นน่ะ หนีไปไกลเลยแล้วก็คือประมาณว่าถ้าได้เนื้อคู่แบบนี้นะไม่ต้องมีเมียกันละชาตินี้ก็หนีไปสักไกลเชียว ผ่านไปสิบปีมั้งประมาณนั้นเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งคือสึกไปไปแล้วก็ไปสึกแล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกวันก็หอมแก้มเมียทุกวันแหละแต่วันนี้ก็คลึ้มอกคลึ้มใจว่า จะจูบหน้าผากเมียสักที ก็แหวกผมหน้าผากเข้าปรากฏว่าเจอแผลเป็นเล็กๆก็เลยถามเมียว่าเอ็นี่น้องนี่แผลเป็นได้มาจากไหนเนี่ย เมียพอผัวถามอย่างเงี้ยแหมก็เข้ากำลังจะเข้าฉาก love scene ท่าน พอผัวถามก็กัดฟันขึ้นมาเลยแหม ไอ้สิบปีที่แล้วไอ้พระหาองค์นั้นฝาบาทมาเคาะหน้าผากได้อย่าให้กูเจอนะมึง คือผู้หญิงมันก็ไม่รู้ว่าเนี่ยนี่คือผู้ชายคือพระองค์นั้นพระนี่ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยคือเด็กคนนั้น อะไรก็ตามท่าน ที่มันจะเข้ากันได้เนี่ยยังไงมันก็ต้องเข้ากันช้อน ถ้าเรามองดูว่ามันจะเข้ากัน มันก็ต้องเข้ากัน แต่บางอย่าง นะอย่างจานชามอะไรต่างๆเหล่านี้ อะไรที่มันจะเป็นของกันและกันเนื้อคู่กันแล้วมันแคล้วกันไม่รอด นะมันก็ต้องเข้ากันมันลงกันได้ แต่บางอย่างเนี่ยท่าน มันไม่เหมือนกันแต่มันเกิดมาเพื่อคู่กัน คนบางคนนิสัยอาจจะคนละเรื่องแต่สามารถบริหารครอบครัวไปร่วมกันได้ วันนี้ในที่ทำงานนิสัยอาจจะต่างกันเก่งต่างกันแต่เราเชื่อว่าพาองค์กรไปรอดเพราะว่ามีความสามารถที่เอาความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองมาใช้ แล้วก็สามารถที่จะ บริหารครอบครัวร่วมกัน ฉะนั้นชีวิตคู่บางคู่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะลงกันได้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเหมือนกันแต่พากันไปได้ วันนี้บุพเพสันนิวาสอะไรที่จะเป็นของเรามันก็เป็นของเราวันยังค่ำอะไรที่จะไม่ใช่ของเรา ก็ไม่มีทางที่มันจะเป็นของเรา ขอเจริญพร